สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จินนี่สิพาไปเบิ่งหมูแม่พันธุ์ของจินนี่เนาะพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังรอมื้อรอวันเนาะพี่น้อง ใกล้สิคลอดแล้วเนาะจ้า กำหนดมันก็ประมาณวันที่ 17 เนาะจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้สิได้ลูกหมูมาเลี้ยงแล้วพี่น้องจ้า จินนี่ก็สิพามาสังเกตเนาะพี่น้องว่าหมูใกล้คลอดนี่มีอาการเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยจ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินนี่เด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิพามาสังเกตอาการหมูแม่พันธุ์เนาะพี่น้องจ้า ที่ใกล้คลอดแล้วมีอาการจั่งใดแน่เนาะพี่น้องจ้า เฮามาสังเกตกันในมื้อนี้เนาะพี่น้อง จินนี่พามาเบิ่งจ้า มาพี่น้องจ้า พามาเบิ่งหมูเนาะพี่น้อง แม่หมูตั้งท้อง แม่หมูตั้งท้องใกล้สิคลอดแล้วพี่น้อง จินนี่สิพามาเบิ่งอาการของเพิ่น สังเกตเนาะพี่น้อง จิมิเพิ่นนี่สิโต่งแล้ว ตัวนี้โต่งใกล้แฮงแล้วพี่น้องจ้า ใกล้สิคลอดแล้วเด้อนี่เด้อ ถ้าจิมิโต่งแล้ว ถ้ายุบปุ๊บเนาะพี่น้องจ้า ก็สิคลอดแล้วพี่น้อง ต้องมาเฝ้า ต้องมาสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า เที่ยวมาเบิ่งเพิ่น ส่องเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆ เนาะจ้า ตอนนี้คือมีอยู่สองแม่เนาะพี่น้องจ้า นี่ตัวหนึ่ง สองแม่ที่รอคลอดเนาะพี่น้องจ้า สองตัวนี้คือทับพร้อมๆ กันจ้า แต่ว่าตัวนี้นี่ จิมิเพิ่นสิเป็นตึงๆ เนาะพี่น้อง นี่ ใกล้แล้วพี่น้อง นี่จินนี่ก็มาเบิ่งซุมื้อเด้อจ้า นี่ มาส่องเบิ่งเพิ่นซุมื้อ ท้องก็บ่ค่อยใหญ่พี่น้องจ้า เป็นแม่สาวเนาะจ้า จินนี่ก็มาส่องมาเบิ่งซุมื้อเด้อพี่น้อง นี่แม่นี่เพิ่นก็ท้องคือกัน ทับพร้อมกันพี่น้องจ้า เบิ่งตัวนี้เนาะพี่น้อง นี่จิมิของเพิ่นสิบ่โต่งคือตัวแม่เมื่อกี้นี่เนาะจ้า แต่ว่าก็สีแดงๆ หน่อยๆ เหมือนจะเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มโต่งเริ่มใหญ่เนาะพี่น้องจ้า ท้องเพิ่นก็ส่ำๆ กันเนาะพี่น้อง ท้องบ่ใหญ่ปานใด เป็นแม่สาวเนาะจ้า ท้องแรกของเพิ่นเนาะจ้า มาซอมเบิ่งหมดมื้อแล้วพี่น้องจ้า เที่ยวมาเบิ่งเพิ่น ย้านเพิ่นคลอดเนาะ ย้านคลอดก่อนกำหนดจั่งซี้เนาะพี่น้องจ้า กินแล้วก็นอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าสังเกตเบิ่งเพิ่นนี่ จิมิตัวนี้นี่ สิโต่งแฮงนะพี่น้อง ตัวนี้ นี่พี่น้องจ้า นี่สังเกตจิมีเพิ่นนี่ ตัวนี้สิโต่งแฮงแล้วนี่ เตรียมส่องสอดเบิ่งดูแลเบิ่งเพิ่น บ่ขาดสายตาเลยล่ะพี่น้องจ้า เที่ยวมาเบิ่งเพิ่นดูๆ เนาะพี่น้อง ย้านเพิ่นลักคลอดจั่งซี้นะเนาะจ้า อิ่มแล้วเพิ่นก็บ่ฮ้องบ่หยังดอกพี่น้องจ้า นอน เนาะพี่น้องจ้า หมูแม่พันธุ์ใกล้คลอดแล้วเนาะพี่น้อง จินนี่ก็พามาเบิ่งมาสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า อาการเป็นจั่งใด หมูใกล้คลอดมีจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็สังเกตแค่ตัวนี้เนาะจ้า ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องจ้า กับนมเพิ่นพี่น้องจ้า กับนมอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ลืมบอกไป นมเพิ่นสิโต่ง นมเพิ่นก็สิเป็นเม็ดพร้อมที่จะให้ลูกดูดแล้วเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่าแม่พันธุ์เพิ่นก็บ่ยืนให้เบิ่งเนาะ ทางพุ้นก็ฮ้องมีแต่อยากกินพี่น้อง อันนี้ก็แม่พันธุ์ทางนี้คือกัน นี่แม่พันธุ์คือกัน แต่ว่าบ่ทันได้ทับเนาะจ้า เจนนี่ก็พามาสังเกต แม่พันธุ์สองตัวนี้เนาะพี่น้องจ้า นี่ ตัวนี้ยืนให้เบิ่งแล้วพี่น้อง นี่ใกล้สิคลอด นมเพิ่นนี่สิเป็นเม็ดตั้งเต้าแม่พี่น้อง ตั้งเต้าพร้อมที่สิให้นมลูกเนาะพี่น้องจ้า นี่ตั้งเต้าแล้วแบบนี้เนาะพี่น้อง วิธีสังเกตเด้อพี่น้องจ้า หมูใกล้คลอดแล้ว เจนนี่พามาสังเกตหมูใกล้คลอดเนาะจ้า นี่ตัวนี้จิมีเพิ่นยังบ่ทันแหละโต่งเนาะพี่น้อง นี่บ่โต่งเด้นี่ บ่โต่งท่อตัวเมื่อกี้เนาะจ้า นี่ สังเกตเด้อจ้า สังเกตเบิ่ง น่าสิคลอดพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง สองตัวนี้ เพราะว่าทับพร้อมกันเนาะจ้า แต่ว่าห่วงตัวนี้แหละเนาะพี่น้องจ้า ตัวนี้ละเพิ่นสิได้คลอดก่อน เพราะว่าจิมีเพิ่นบวมแฮง เหมือนแบบว่ามดลูกแบบว่าเหมือนคนเนาะพี่น้องจ้า ท้องลงต่ำแล้ว มดลูกก็สิเริ่มเปิดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องจ้า นี่ บวมพี่น้อง จิมีเพิ่นสิบวมใหญ่ ใกล้คลอดแล้ว เตรียมตัวจะได้ลูกหมูมาขุนแล้วเนาะพี่น้องจ้า เฮามีลูกหมูขุนเองก็บ่เปลืองทุนเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าเลี้ยงแม่พันธุ์เองก็สิเป็น ก็ดีจั่งหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า ก็มีลูกหมูเลี้ยงเอง เฮาก็จะได้บ่ต้องเสียเงินไปลงทุนไปซื้อลูกหมูเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็แพงเนาะจ้า จินนี่พามาเบิ่งแค่นี้เนาะพี่น้องจ๋า สังเกตอาการหมูใกล้คลอดเนาะพี่น้องจ๋า กะสิพอรู้ๆ กันบ้างแล้วเนาะพี่น้อง จินนี่กะสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องจ๋า มีสังเกตจิมิเพิ่นเนาะจ้า ใกล้คลอดแล้วจิมิเพิ่นสิบวมเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็นมเพิ่นสิตึงจังซี่เนาะพี่น้อง นมสิตึงเป็นเม็ดเป็นเม็ดค่ะ แบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า ตัวนั้นเพิ่นก็ลุกแล้วนะ บ่กล้าไปกวนเพิ่นเนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นนอนพักผ่อนก็เลยให้เพิ่นนอน ตัวนี้นี่ใกล้คลอดแฮงแล้วนี่ ใกล้คลอดแล้วนี่ นมก็ตั้งเต้า ยืนให้เบิ่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ